ลุงเมื่อวานเราเพิ่งมาหาลุงเองนะ
ลุงเมื่อวานพวกผมเพิ่งมาเองนะครับลุงจำไม่ได้เหรอครับ
1,400 ท่านแชร์ทีฮะ
แล้วจะมาอะไรนักหนา
เอา
มาเพื่ออะไร
เอาของมาให้ไงลุง
ลูกเพจบอกให้เอาเสื้อผ้ามาให้
ผมเอาของมาให้ไงอยากช่วยเหลือ
ลูกเพจบอกให้เอาเสื้อผ้ามาให้โดนด่าอีก เอาไงวะตี
กูปั่นด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูจะป่วนลุงอะเดี๋ยวก่อน
แต่กูได้ยินเสียง
น่ะมีแนมเบิ่งมีแนมเบิ่งฟังรู้เรื่องแล้วน่ะ ฟังรู้เรื่องแล้วน่ะ
เดี๋ยวกูแนมทางก่อน กูแนมทาง
เปิดลู่วิ่งกันเลยจัด 1,492 ท่าน 1,500 ท่านแชร์แชร์ฮะ 1,500 ท่าน
ลุงใจเย็นๆครับลุง
ลุงใจเย็นนะลุงมีแค่ไม้อย่างเดียวใช่ไหม ไม่มีอย่างอื่นนะ เย็ดเขตล้วงแล้วล้วงแล้วอะไรอะอะไรอะ
ตี
ของเหรอลุง ขอได้ไหม
บริวารนะครับ
อะไรวะน่ะ
มันยังนอกมัน
แม่นยังอีกเนาะ
อะไรวะน่ะ เอาไม่ใช่กระเทียมอะไรอ่ะ
ไม่ใช่กระเทียมไม่ใช่กระเทียม
ไม่ใช่กระเทียมไม่ใช่กระเทียม มันไม่ใช่กระเทียม
นี่ยังอีก
อะไรวะน่ะ
ไล่ยุงเหรอ
มันยัง
เอาเหี้ยเสกแล้วก็เอาเข้ากระเป๋า
อ๋อแต่เหมือนแกเสกมันเหมือนแกกันไม่ให้เราเข้าประตูอ่ะ
ลุง ผมขออนุญาตขึ้นไปคุยกับลุงข้างบนดีกว่าเนาะ คุยกันดีๆดีกว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกันแน่ ไอ้เหี้ย
ไอ้ตี
อันขอ
แท็กโดนอะไรบ้างอ่ะ
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนนะ
1,600 ท่านแชร์ไอ้สัตว์เดี๋ยว
อย่า ทำอะไรน้องๆนะพี่
ขอขึ้นไปข้างบนได้ป่ะครับ
กูตื่น ขอขึ้นไปถึงเทิงได้บ่ครับ ไปนั่งเว้ากันดีๆได้บ่ครับ
ห้ามรบกวน
บ่ได้รบกวน
ลุงแต่ผม
อยากมาซอย
ยังได้ยินเสียงข้างบนอยู่เลยอะครับ
ไม่ใช่ ได้ยินเสียงข้างบนผมขอสู้ลวดขึ้นไปข้างบนได้ไหม
ลุงครับใจเย็นเด้อ
วัน แล้วเจอบ้างไหม
ก็เจอลุงนี่แหละ บริวารอายุใส่บริวารนั่นน่ะ
ลุงจำพวกผมได้ใช่ไหมฮะ จำได้ใช่ไหมครับลุง
จื้อข่อยได้บ่จื้อหมู่ข่อยได้บ่
ก็ถึงจำได้ไงพ่อมารบกวนทุกวี่ทุกวัน
จื้อได้บ่ ขอขึ้นไปเทิงๆได้บ่ครับ จักหน่อยนะจักหน่อยนะ a little bit เนาะจักหน่อยนึง แค่หัวจุ่มๆได้บ่ ตามไปตาม ท่าน 1,690 ท่านแชร์ฮะ
เอาเยอะ
แชร์ฮะ
แล้วเป็นไงว่ามึงเป็นเด็ก
ไปแล้วไปแล้วไอ้แท็ก
เป็นไง
แท็กว่ามึง
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเมื่อกี้เขาทำอะไรไว้วะ
อะไรวะ
ไม่มี
ต้องข้ามข้าม
ข้าม มาพี่ข้ามมาข้ามมา
ข้ามมาแกเอาไปเอา
อย่าไปเดินชนข้ามมา 1,700 ท่านแชร์ข้ามมาข้ามมาข้ามเอาข้ามมา
ต้องห้ามตามพวกมึงเหรอ
ข้ามอย่าไปเดินชนอีกข้ามดีๆแหมกางเกงนี่ก็ตึงเหลือเกินเอาเร็ว
ไอ้เหี้ยอะไรจะลำบาก
1,700 ท่าน 1,700 ท่านแชร์ฮะ เมื่อกี้ นี่มีเสียง
ไอ้ถึง
ใจเย็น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 
กูว่าเขาโกรธแต่กูอะแต่เขาไม่น่าหวดไอ้แท็กมันอาจจะเห็นว่าเป็นเด็กหรือเปล่า
เออไอ้แท็กมึงอะเสียงหวานๆอะมึงคุยกับลุงเขาดีๆดิ
แท็ก มึงคุยดีๆดิ มึงคุยกันดี
เดี๋ยวเราจะให้บักแท็กเออ
เสียงหวานนะ
เออ
เดี๋ยวจะให้
ลุงไส้จ๋า
เฮ้ย
ใช่
มันใช่ไหมแน่แน่
แน่ กระแดะจริงนะอีดง เดี๋ยวเราจะให้บักแท็กไปคุยกับลุงเพราะว่าไอเนี้ยมันน่าจะคุยรู้เรื่องสุดแล้ว
ว่า
จะอยู่ข้างบนหรือข้างล่างวะ
เสียงใครอะ
ไอ้แท็ก
ข้างบนวะ
เสียงอยู่ข้างบน
มึงคุยกับเขาดีๆเพราะเขาหวดแต่กูเขาไม่ได้หวดมึง
วันนั้นก็คุยกับแกดีไงลุง
ไอ้เหี้ยเมื่อวานไล่หวดพวกกูอย่างกับเป็นกบเป็นก๊อฟเลยเหี้ยหวดเป็นลูกก๊อฟเลยเมื่อวานอ่ะ
เมื่อวานเจ๋งที่ท้อเนี่ย
มึงลองไปดูดิ
เอามึงลองมั้ง
ไม่ถ้าโดนจะได้โดนกันครบแก๊งเลยไง
เอาได้
1,700 ท่านนะ 1,700 ท่านแชร์ฮะ
กูอยู่ ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกูถือกล้องอยู่มีอะไรเดี๋ยวกูหวดเลย
มึงไม่มีมือถือเหี้ยอะไรจะหวดอะไรอ่ะ
หวดซับออกก่อนเลยไง
โอ้โหทั้งกล้อง
มีวะใจเย็นเด้อ 1,700 ท่านนะ 1,700 ท่านแชร์
ไม่มีเสียงในห้องเนี้ย
เสียงใช่เสียงตั้งแต่เมื่อวานแล้วเสียงห้องเนี้ย
เมื่อวานไม่ได้มาด้วยไงแกทำพิธีหรือเปล่า
ใช่ทำทุกวันเลยเมื่อวานกูก็เจอ ไล่หวดกูเป็นลูกกอล์ฟเลยเมื่อวานอ่ะ
แต่มาวันแรกที่มาวันแรกอยากรู้ว่า เสียงใครในห้องมัน
เมื่อวานเข้าไปดูแล้วไม่ม
ไม่มีใช่ไหมี
แต่เสียงมันมาจากใต้อ่างมันมีเสียงใต้อ่าง แต่ไม่รู้ใต้อ่างมันเสียงอะไรมันมีจริงๆ
ไปดูเข้าไปดูนะ
เข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดู
ไปดิ อันลุงใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยพี่ ดึงลุงปล่อยลุงปล่อยเพื่อน ลุงไอ้เหี้ย ไอ้แท็ก พี่ดันออกไปดิไอ้แท็กออกมาไอ้แท็กไอ้แท็ก
ลุงกัน
ไอ้แท็กออกมาโทรศัพท์ พี่กันไว้พี่กันไว้ ไป
เอ้ยก็ไม่ก่อน
ลุงทำไมทำกันอย่างเงี้ย
ลุงเหมือนแกข้างเลยอะ
อะไรของแกวะ ทำไมแกทำอย่างเงี้ยเฮ้ย เป็นไงบ้างไอ้แท็ก
บีบซะแน่นเลย
กระชากแขนเลยเหี้ย
โอ้ยเหี้ยคอแดงแป๊ดเลยสัตว์
แกบีบซะแน่นเลย
โอ้ยเหี้ยคอแดง
แทนมึงโอเป็นไรบ้างเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมแกทำอย่างงี้วะ
โดนอีกแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
แดงเลยอะน้องคอแดงเลยอะ ไหวป่ะมึง
เดี๋ยวกูรู้ก่อน
กูตีนี่กูหาว่ากูรังแกคนแก่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้แกก็คุยดีอยู่นะ
ไอ้เหี้ยทำไมทำงี้วะ
ลุง
ตอนจะเอามาให้แก
ไอ้เหี้ยเป็นรอยมือเลยไหนดูดิ
แดง
เนี่ย แดงเลยเนี่ยเป็นรอย
แรงเลยเหรอ
แดงเลย
เป็นรอยมือเลยเหี้ย
ไหวป่ะมึง
มึงไหวปะเนี่ย
นะ
แต่พี่นำ เอานำเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลุงคุยกันดีๆลุง
มึงโดนทีเดียวกูนำเลยเหรอ
1,800 ท่าน 1,800 ท่านแชร์ทีเถอะวะ นะเปิดการมองเห็นให้พวกผมทีนะ
มีอะไรของแกเนี่ยบริวารแกเหรอ
บริวารแกอันนั้นบริวารเก่าแล้วทุกวันนี้บริวารแกอะไรก็ไม่รู้
บริวารมา
เหี้ยอะไรของแกวะไบโพล่าแดกปะวะ
ลุงคุยกันดีๆลุงจะทำร้ายทำไม ลุงจะทำร้ายน้องทำไมลุง
ไอ้เหี้ยแกเป็นไบโพล่าปะวะ
เรามาช่วยนะครับลุง
ซึมเศร้าไบโพล่าเป็นบ้าเปล่า
เรามาช่วยนะครับ
เหี้ยอะไรของเขาวะ
เรามาช่วยลุง
หืมพี่มีเสียงเดินตามหลัง
ไอ้สัตว์กูได้ยินชัดเลย
ไอ้เหี้ยเสียงเดินตาม แต่ไม่มีใคร ไอ้เหี้ยจริงเสียงเดินตามเลยเมื่อกี้
เฮ้ย ดังแก๊ปเลยอ่ะ ดังแก๊ปเลยอ่ะ ลุงไม่งเล่นแรงว่ะเฮ้ย
อุ้ยรอบนี้แกแรงกว่าเดิมอ่ะ
เหมือนแก
เอาอีกแล้ว
รอบนี้แกนั่งเลย
อะไรของแกวะเนี่ย
แกบอกแกไม่มีไฟฉายแกไม่มี
อะไร
ทำพิธีอะไรวะเนี่ย
ไฟ
เอา
เฮ้ยไอสัตว์นี่ไม้ ไอสัตว์นี่ไม้มึงเก็บไม้ไว้ดิเอาไว้หวด
ไม้เราไม่ไอ้ไม้ใคร
อันนี้ไม้ใครก็ไม่รู้
ไม่รู้
สวดที่อะไรของแม่งอีกวะเนี่ย
ไม้ใครวะ อย่าบอกนะ
ลุก ใครอะ
ของแท้
ถ้าเป็นคนกูจับได้กูยำเลยนะ
ของแท้
ถ้าเป็นคนกูจับได้มึงโดนนะ